สวัสดีครับพบกับผมบ้านไร่นายกานต์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูผานไถสับกบกับหญ้าสูงๆนะครับ ว่าไถได้ไหม พอดีว่าวันนี้ได้จังหวะมา อ่าเดี๋ยวมาเกตดินตรงคอสะพานนะครับสะพานพอดีว่าดินน้ำเซาะคอสะพานหายไป ก็มาเกตดินแล้วก็มาเจอตรงหญ้าสูงๆตรง แปลงนี้พอดี ก็แปลงนี้ก็จะ หญ้านี้แรงมากครับ น่าจะเป็นหญ้ากินี เดี๋ยวมาดูกันว่าว่าหญ้าสูงขนาดไหนไปครับมาดูกัน เดี๋ยวผมจะยืนเทียบกับหญ้านะครับ ผมสูงเมตรแปดสิบนะครับหนึ่งเมตรแปดสิบ อ่ามาดูหญ้ากันนะครับนี่ หญ้าสูงระดับท่วมหัวผมได้ครับ ประมาณเมตรแปดสิบถึงสองเมตรนะครับ แดดค่อนข้างแรงแสบตาหน่อย อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูภาพ ปึ๊บ นี่นะครับ หญ้าค่อนข้างสูงเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวดูผานนะครับ นี่โดยผานไถสับกบเหมือนเดิมใบจักนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะสับได้เนียนขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ปึ๊บ
ครับ นี่ก็เป็นจะเป็นการไถนะครับ อาจจะให้ดูได้แค่การไถได้รอยเดียวนะครับ เป็นวิดีโอช่วงการไถสั้นๆนะครับ ต้องขออภัยด้วย เพราะบางครั้งเราตั้งกล้องไว้กล้องก็ล้มนะครับ อ่า บางทีอาจจะมีอะไรมาชน ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปหน้าวิดีโอหน้าถ้าเรามีเครื่องมือพร้อมๆผมจะพัฒนาวิดีโอให้ได้ดี ให้เห็นทุกมุมของการไถนะครับ วิดีโอนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็มาดูรอยไถกันนะครับรอยไถถือว่าดีครับกบหญ้าสูงๆมิดเลยครับ แล้วค่อนข้างลึกถ้าเป็นดินทรายปนทรายอย่างเงี้ยครับค่อนข้างที่จะไถง่ายมาก แล้วก็ไม่ถูกรถบรรทุกเหยียบอัดนะครับยิ่งไถสะดวกมาก อ่าอย่าดูหญ้านะครับนี่หญ้าก็สูงนะครับแต่รอยไถแล้วสะอาดเลยครับ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่ง แต่ไถตรงนี้ผมก็ต้อง ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางหน่อยนะครับเพราะว่าสัตว์สิ่งสัตว์มีชีวิต เยอะนะครับ นี่ครับ ผมว่ามันก็จะเนียนๆดีแล้วครับใครที่ตัดสินกำลังตัดสินใจซื้อผานตัวนี้ ช่วยได้เยอะนะครับในการไถสับกบ ไม่ต้องมาดันจุดให้เสียเวลานะครับแล้วก็ได้ปุ๋ยอินทรีย์วัตถุลงไปในตัว เดี๋ยวถ้าทันผมก็อาจจะ ตรงนี้หยอดข้าวโพดนะครับ โอเคครับนี่ก็พามาดูผานอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการไถสับกบ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามมากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับ